เราอะจริงๆอะจะไปธุระแล้วเราจะไปคลองห้าวันนี้จะถ่ายคลิปจะไปดูทางตรงบ้าง วิ่ง drag บ้าง แต่แวะมาผ่านเจอรีโวมินิจัดซะ ไปดูนะแลมโบว่าเราแทบทุกคันเลยนะ ขาคันเร่งมันอย่างนี้หมดเลย จะเอียงอันนั้นแลมโบหลบหลบไอ้นี่ไงหลบรถซุ้มล้อของแลมโบไง ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel ครับ เป็นไง Midnite Garage Channel ไม่ค่อยเห่อะเลยพอมีเสื้อก็เห่อะนิดนึงนะ อี พี นี้จริงๆเกริ่นก่อนคือวันนี้จะไปธุระกันสองคนกับผู้กำกับขับรถผ่านมาโดยส่วนตัวใช้รีโวอยู่แล้วขับรีโวอยู่แล้วในชีวิตประจำวันขับทุกวันบังเอิญผ่านนี่ให้ดูรีโวจะรีวิวรีโวก็ธรรมดาไปนี่รีโวนะที่ใช้อยู่ทุกวันแล้วเจอรีโวมินิ รีโวมินิ โคตรน่ารักอ่ะคือผ่านขับผ่านแล้วก็เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆมาดูเขามีรถเนี่ยเต็มเลยรถเล็กๆเนี่ยไอมิโอไอมิโอออโต้ช็อป อ๋อเขาขายพวกบิ๊กไบค์อะไรด้วยแล้วรถมันน่ารักมากคือเราเคยไปเรื่องรถไฟฟ้าที่ไปหาเจ๊แขกแล้วทีนึงแล้วบังเอิญขับผ่านเจอรีโวมินิก็เลยสนใจเลยแวะเข้ามาดูเลยไหนๆอะชีวิตติดรีวิวไงทำคงทำคลิปอยู่แล้วจะไปธุระอยู่แล้วแวะถ่ายคลิปเลยได้คลิปเลยได้ อี พี นี้เลย อี พี พิเศษโดยบังเอิญขับรถผ่านก็เลยแวะลงมาดูเนี่ยเขาจะมีรถแบบไม่รู้ว่ามันวิ่งได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับเขาถามเขาอีกทีแต่ผมว่าดูก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยมีเปิดฝากระโปรงไว้ลองไปดูห้องเครื่องไหมนี่ไม่มีเครื่องเนี่ยเป็นยุครถยุคใหม่ก็จะเป็นเนี่ยแบตแบตแบตอะไรเงี้ยแต่นี้เป็นรถจากนำเข้าจากจีนนะผมว่าราคาคงย่อมเยาอะรถไฟฟ้ามีหลายราคามีหลายประเภทมีแพงสุดเลยถ้าถ้าตอนนี้ก็เป็นพวก Porsche Taycan แล้วก็พวกเทสลารถพวกนั้นก็จะราคาแบบสูงขึ้นไปซึ่งเราแตะต้องไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ให้เรามารีวิว อันนี้ขับผ่านผมว่าราคาคงไม่แพงเราไม่รู้ราคาเหมือนกันเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเดี๋ยวพาไปดูในร้านด้วยว่ามีรุ่นไหนยังไงแต่ที่ถูกใจคือ Revo Mini หน้าตาเหมือนรีโวเลยแล้วไหนๆจะพาเพื่อนๆมาดูดูอย่างเดียวไม่ได้สไตล์ Midnight Garage ถ้าเราดูแล้วเราพูดดีไม่ดีเราไม่รู้ต้องลองขับลอง test เลยถ้าพี่เขาให้ลองขับเราก็จะลองถ้าพี่ไม่ให้ลองเราก็จะลองตามไปดูข้างในร้านดีกว่ามีอะไรบ้างชื่อร้านอะไรมีอ๋อร้านก็เป็นร้านหมี นำเข้าพวกนี้เฮ้ยจดทะเบียนได้ด้วย นี่ไง นั่งได้สี่ที่จดทะเบียนได้อ๋อผมนึกว่ารถจดทะเบียนไม่ได้นะเนี่ยสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเป็นรถไฟฟ้าพลังไฟฟ้าล้วนมีจดทะเบียนอีก สามหมื่นห้าพัน มีแอร์กำลังไฟฟ้า สี่พัน วัตต์อัตราเร่ง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ้ยก็ไม่ขี้เหร่ถ้ารถไซส์นี้ weight นี้อัตราเร่งดีขนาดนี้จริงหรือเปล่าน้ำหนักสองร้อยโลเรานั่งกันไปนะฮะพอสองร้อยกว่าโลเลยมั้งเราอะฮะแล้วมันจะเร่งได้ไหมอัตราเร่งกันได้ไหมไปไปดูในร้านเจอพี่เจอพี่เจอพี่เจ้าของพอดีพี่ครับรบกวนหน่อยครับสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
แนนค่ะพี่แนนค่ะ
พี่แนนพี่แนนโสดไหมครับ
ค่ะ <laughs> โสดค่ะโสดอยู่ค่ะ
โสดลูกสองนะ
<laughs> ใช่ใช่ลูกสองอ้าวรู้ได้ไงเนี่ย
จริงเหรอพี่
จริงค่ะ
ผมพูดเล่นผมว่าขับรถผ่านมาพี่แนน
ค่ะ
แล้วรถจอดอยู่น่าสนใจ
ค่ะ
น่ารักมากเลย
ค่ะ
แล้วผมสะดุดตา Revo mini เพราะผมใช้ Revo อยู่
อ๋อค่ะ
มี Revo mini ด้วยผมก็เลยน่าสนใจเลยแวะเข้ามาถามพี่แนนหน่อยว่ามันเป็นรถประเภทไหนอะไรยังไงนำเข้าจากประเทศอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ ของเรานะคะก็จะจำหน่ายเฉพาะรถไฟฟ้านะคะ ขนาดเล็กๆค่ะ เป็นนำเข้าจากจีนทั้งคันนะคะ
ครับเป็นรถนำเข้าจากจีนคือนำเข้ามาทั้งคันไม่ได้ประกอบอะไรที่นะ
ใช่ ทั้งคันเลยค่ะ ไม่ได้ประกอบในไทยค่ะ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็นป้ายคือจดทะเบียนได้ด้วย
ใช่ค่ะ รุ่นที่รองรับการจดทะเบียนจะเป็นรุ่นตั้งแต่
อ๋อ
สี่พัน วัตต์ขึ้นไปนะคะ
สี่พันวัตต์คือกำลังของแบตเตอรี่
ใช่ค่ะ กำลังวัตต์ของมอเตอร์
อ๋อ อ๋อมอเตอร์มอเตอร์กำลังวัตต์ของมอเตอร์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อให้มันมีอัตราเร่งหน่อยถูกไหม่
ใช ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าวัตต์น้อยกว่านี้มันจะเร่งไม่ดีเท่าอ๋อ
ไม่ได้ใช่ ค่ะ
ก็มีแล้วอย่างเงี้ยอย่างไอ้คันเล็กๆนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็น พันหกร้อย วัตต์ค่ะ อัตราเร่ง
หกร้อยวัตต์เองเหรอ
ใช่ พันพันหกร้อย
โอ้
วัตต์นะ
อ๋อหนึ่งพันหกร้อยอ๋อ
ใช่ อัตราเร่งเขาก็จะได้ประมาณ สี่สิบสี่สิบห้า ค่ะ ประมาณนี้
อ๋อสี่สิบถึงสี่สิบห้าแล้วไอ้รุ่นใหญ่นั่นเขาบอกได้หกสิบห้า
ใช่ค่ะ ใช่ ประมาณ หกสิบห้าค่ะแต่ละรุ่นนะคะ
อ๋อ
อัตราเร่งจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ อ่า กำลังวัตต์ไฟฟ้าด้วย ก็จะมี
อ๋อ
สี่พัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์
แล้วมันมีแอร์ไหมพี่
ทุกรุ่นมีแอร์ให้ค่ะ
ทุกรุ่นมีแอร์หมดเลย
ใช่
โอ้เราตายเพราะว่า
มีแอร์ให้ มีกล้องถอยหลังให้ทุกรุ่นค่ะ
วันนี้คือแวะมาแล้วอยากจะเดี๋ยวจะต้องขอขโมยสักคันไปลองขับได้ไหมพี่
ได้เลยค่ะ
อุ้ย
ได้เลย
สวยแล้วใจดีติดต่อพี่แนนมาได้นะครับ
<laughs> ได้ได้ค่ะ ตรงนี้อยู่เส้นราชพฤกษ์นะคะ ตรงข้ามกับโรงเหล้าแสงจันทร์ค่ะ
อ๋อ
ใกล้ๆร้านบารมดีค่ะ มานั่งชิลๆได้นะคะ ตอนเย็น
อ๋อมาตอนเย็นแล้วที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่
อันนี้ที่นี่เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มค่ะสามารถโทรนัดเข้ามาทดลองขับได้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อทดลองขับได้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้รุ่นอะไรนะพี่ Q
คิวเซเว่น ค่ะ
คิว เซเว่น
คิว เซเว่น Plus
อ๋อนั่งได้คนเดียวเหรอพี่แนน
ใช่ ก็ได้ประมาณ สองถึงสามพันค่ะ
นี่ไหนผมลองนั่งหน่อยได้ไหม
ได้ได้ลองเลยค่ะ เราจะ
เฮ้ยมันร้องอ่ะพี่
อันนี้คันนี้ของเราก็จะมีสัญญาณกันขโมยให้ค่ะ
ไหนพี่แนนลองนั่งหน้า
ได้ได้ค่ะ
ไปสองคนได้
ได้สบายสบายเลยค่ะ
ประตูอ้าวรถสปอร์ตอ่ะ
รถสปอร์ตมีซันรูฟด้วยนะ
ไหนเฮ้ยพี่แล้วนี้มันมีพัดลมทำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นช่องระบายอากาศค่ะ เปิดได้ เปิดพัดลมได้ เปิดแอร์ได้
อ๋อเฮ้ยเท่ดีนะ
นี่ค่ะของเรามีแอร์ให้ทุกคันค่ะ
อ๋อมีแอร์
เดี๋ยวนะอันนี้มันจอดตากแดดแอร์มันอาจจะไม่ค่อยเย็นนะคะ
ต้องรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่ต้องรอสักพักนึง
หุ่นผมเหมาะกับรถอย่างนี้ไหม
<laughs> ให้ดูที่โวลต์
พี่แนนผม ผมเห็นมีเครื่องเสียงด้วยเหรอเปิดเสียง
ตัวตัวนี้ก็จะต่อบลูทูธได้ค่ะ
อ๋อบลูทูธฟังเพลงได้เหรอ่มีลำโพงเหรอไหนลำโพงอ่ะ
ใช บลูทูธได้ ยูเอสบีได้ต่อบลูทูธได้เลยใช่ใช่
อ๋อมีลำ ลำโพงนี่เหรอโอ้เจ๋งว่ะแล้วอย่างนี้คันเล็กๆนี้ราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้อยู่ที่แสนสี่เก้าค่ะ
อ๋อแสนสี่เก้า
ราคาจับต้องได้ ไปตลาด
ถ้าให้แม่ขับ ต่างจังหวัดแม่อยู่แม่อยู่ลำลำพูน
ค่ะ
ขับไปตลาดก็ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่มันปลอดภัยกว่า
ชาร์จแบตทีหนึ่งห้าสิบกิโลเฮ้ยน่าสนใจนะพี่แนนจริงๆแล้ว
ค่ะ
อ๋อแต่ประตูก็เปิดได้สองฝั่งขึ้นลงได้
ใช่ค่ะ เปิดได้สองฝั่งเลย
อ๋อเฮ้ยเออว่ะน่าซื้อไปให้แม่ขับต่างจังหวัดอันนี้คือแบรนด์ของชื่อร้าน
แบรนด์ของเราใช่ค่ะ
อ๋อไอมีโอไอมีโอ
ไอมิโอ ใช่ค่ะ
ดูหลังคาดิเฮ้ยน่ารักนะ
ใช่ค่ะ
คันเล็กนี้ยังจดไม่ได้เพราะว่าวัตต์พันหนึ่งพันหกร้อย
ใช่ วัดไม่ถึงใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ จะอยู่ที่ สี่พัน วัตต์นะคะ อัตราเร่งได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
อ๋ออันนี้ สี่พันวัตต์ก็คือตัวให่
ใช
ญ่ของที่นี่
รองรับการจดทะเบียน ก็จะเป็นสี่ที่นั่งค่ะอันนี้
อ๋อนี่สี่ที่นั่งแล้ว แวะไปเรื่อยอันนี้เป็นรุ่นใหญ่ที่พี่แนนบอกว่าเป็นตัวจดทะเบียนได้ สี่พัน วัตต์แสดงว่าแรงกว่าไอ้คันเล็กอันนี้อารมณ์แบบที่สะดุดตาเราแรงมันคือ Revo Mini แต่ถ้าเป็นสีเหลืองก็เป็น Hummer เลยนะโอ้โคตรหล่ออ่ะจริงๆเรื่องของเรื่องอะพอเราด้วยความอยากทดลองเห็นอะไรก็อยากลองไปเรื่อยเราก็แวะอยากไปลองขับไหนลองขับเราก็ทำเป็นรีวิวให้พี่แนนเฮ้ยพี่แนนมา ไปดูนะแลมโบว่าเราแทบทุกคันเลยนะขาคันเร่งมันอย่างนี้หมดเลย จะเอียงอันนั้นแลมโบหลบหลบนี่ไงหลบรถซุ้มล้อของแลมโบไงก็เหมือนกันอันนี้อยากลองขับซูเปอร์ car ได้กลิ่นอายนะคันเร่งเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเราไปลองดีกว่าให้ดูคร่าวๆว่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองดูในรถแล้วรีวิวให้ดูอีกทีว่ามันวิ่งได้จริงไหมวิ่งได้ดีจริงหรือเปล่ารถของ ไอ มิโอ เนี่ยเป็นยังไงไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้ตังค์นะไม่ได้สปอนเซอร์ได้สปอนเซอร์น่าจะรีวิวยันหลังคาเลย ขอขอไปลองขับเล่นหน่อยได้ไหมพี่
ไม่น่าจะขนาดได้ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
ขับได้เลยเหรอ อุ้ยสวยสดและใจดีแต่ลูกสองนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รีโวมินินะ
ค่ะใช่
เนี่ยแหละที่ต้องการเลยแหละ นี่กุญแจอ๋อก็เป็นกุญแจอย่างนี้เลยนะ โห ที่เก็บของโคตรเยอะ ไปไปทดสอบขับดีกว่า เปิดสลูได้ด้วย หุยเกียร์นี่อารมณ์แบบเฟอร์รารี่เลยนะ ปรับโหมด Corsa อะไรเงี้ยแลมบงแลมโบอ่ะ คล้ายๆรถโฟมแต่ ก็อันนี้ก็บอกตรงๆอ่ะคือรถมันก็ราคาย่อมเยาวกว่ารถโฟมรถโฟมก็จะอีกทางเรื่องนึงราคาจะแรงกว่าแต่ ก็ตามราคาของทุกอย่างบนโลกนี้ก็อย่าแบบเฮ้ยอันนั้นอันนี้ไม่เห็นดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามราคาของถูก และดีก็มีแต่ของถูกมันก็ต้องตามราคาอะไรเงี้ยรถคันนี้มันราคาไม่แพงอ่ะสองแสนกว่าบาทคือสองแสนกว่าบาทถามว่าแพงไหมก็ซื้อรถยนต์ไม่ได้แน่ๆแต่รถไฟฟ้าจดทะเบียนได้ เนี่ยแล้วก็วิ่งเลยก็แบบชิวๆนะ ช่วงล่างก็หลวมเลยนะ เราอะจริงๆอะจะไปธุระแล้วเราจะไปคลองห้าวันนี้จะถ่ายคลิปจะไปดูทางตรงบ้าง วิ่งแดกบ้าง แต่แวะมาผ่านเจอรีโวมินิจัดซะ คือผมอะมีโอกาสได้ทำคลิป บางคนไปเห็นแล้วเล่าสู่กันฟังก็นึกไม่ออกอะไรเงี้ยแต่เนี้ยผมก็ทำคลิปให้เห็นเลยหนึ่ง อี พี เลยแยกไปเลยเนี่ยพวงมาลัยพวงมาลัย แล้วมีตรงมีแต่ โอเค เบลไม่มีเพราะว่าเรื่องของความลงความเร็วมันไม่ ไม่ได้อยู่ในไม่ได้เกินกำหนดดีกว่าผมว่านะ เยอะแค่รถยุโรปพวงมาลัยซ้ายไอ้ที่ปัดน้ำฝนอยู่ซ้ายเลยนะ แบบพวก บี เอ็ม เบนซ์นะยุโรปนะ นี่เดี๋ยวทดสอบความแรงให้ดูนะจอดออกจอดแล้วชุดเอานะ
อ่า
หนึ่งสองไป
โอ้โหยศ อีเหี้ย
ดูบรรยากาศข้างนอก
ขึ้นสะพานไปเลย
โหดบ้าบอบ้าบอขึ้นสะพานจริงเหรอ
ขึ้นสะพานไปเลย
พอจะไหวป่ะเพื่อน
ไหว
เหี้ยแล้ว
อันนี้ก็เลยจะทำอะไรครับ
ขึ้นสะพาน ไอ้พอดความเร็วตก ความเร็วตก อุ้ยเหี้ยดีนะไม่ชัน
เฮ้ยความเร็วแรงอยู่นะ
แรงไหม
จะหกสิบแล้วอะ
หกสิบแล้วเว้ยหกสิบแล้วเว้ย ลงสะพาน
ลงสะพาน
เบรกเบรกเบรก เบรกไม่ค่อยดี โอ้ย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  อิ่มแล้วไปลุยต่อ เราไปวัดใจไหมเรากดตรงตีนสะพานไม่เร่งขึ้นไป โอ้ยมึงอย่ารีบสิหลบหน่อยรถเอไม่มีเบรก รถเอไม่มีเบรก ฮันแน่ฮันแน่แอบแซงมาแรงหน่อย ขอโทษเงินสด สลาลงครับดูช่วงล่าง ใครดูนะช่วงล่างกับ speed เหลือเฟืออะไรเห็นปะ เห็นไหม
อีเหี้ยจะอ้วก
คือความเร็วกับช่วงล่างบอกให้ล้อเล็กๆแต่ก็ไม่คงกับความเร็วเท่านี้ไงได้รถเขาออกแบบมาแล้วมั้ง เดี๋ยววันนี้จะเอารีโวน้อยกลับบ้านหยอกหยอกไปลองทดสอบลองวิ่งมาแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้มาเอาอยู่ดีๆก็หน้าด้านเข้ามาขอเขาเอารถไป test ได้เลยเขาก็ให้นะพี่ที่นี่ก็ใจดีนะใครอยากซื้ออยากลองเข้ามาได้นะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับอะไรรถเขาเลยนะผมเห็นว่ามันแปลกดีเลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่ารถสไตล์รถไฟฟ้าล้วนเป็นยังไงนะอัตราเร่งสำหรับผมในเมืองยังไม่ค่อยไหว เร่งอัตราเร่งคือยังเร่งแซงอะไรยากไม่ได้เลยขึ้นสะพานสูงๆไม่ได้ผมว่าเหมาะสำหรับอยู่ต่างจังหวัดที่บ้านอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันไกลๆมีพื้นที่ไว้ขับเล่นในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้มากกว่านะผมว่าเหมาะแบบนั้นมากกว่าภายนอกภายในก็ตามราคาไปตัดสินใจดูกันเอาเองผมมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นกับรถไฟฟ้าสไตล์โลกกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังเข้ามาแทนที่แล้วมาดูรถไฟฟ้าสไตล์นี้เดี๋ยว อี พี หน้าถ้าเป็นไปได้จะลองหารถไฟฟ้าแบรนด์ใหญ่ๆราคาแรงกว่านี้ราคาสูงกว่านี้ขับใช้งานได้จริงๆชาร์จหนึ่งครั้งอาจจะวิ่งได้แบบไปถึงเชียงใหม่เลยไหมถึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะยังไง อี พี นี้ไปก่อนนะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆด้วยนะครับผ่านมาพอดีและน่าสนใจเลยรีวิวให้เพื่อนๆดูครับไปก่อนครับเจอกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับไปก่อนครับรีโวน้อย